เอาละครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านสรุปอัปเดต 12.1.0 กันนะครับ ก็คืออัปเดต Easter egg นะครับ ก็คือเขาจะเพิ่มไข่เข้ามา สามารถหาได้จากศัตรูที่ถือตะกร้าที่มีไข่อยู่ และสามารถเอาไปแลกกับเรลิโอได้ เราจะได้รางวัลมาครับ เป็นไข่ที่ยังไม่สามารถเปิดได้ ก็ต้องรอเขาอัปเดตถึงจะเปิดได้อีกทีหนึ่ง โอเค ก็จากที่ผมดูมานะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเรลิโออยู่ไหน ก็คือลองตามหาดูแล้วทั้ง map อย่างเงี้ย ก็คือยังไม่เจอ ไม่แน่ใจว่าผมเข้าเซิร์ฟเก่าหรือว่ายังไง ก็ถ้าใครเจอเรลิโอก็ฝากบอกหน่อยว่ามันอยู่ส่วนไหนของโลกนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องไข่เนี่ยก็แค่ไปหาศัตรูใช่ไหม ก็แค่หาศัตรูแล้วก็ฆ่ามันเฉยๆ แล้วก็ถ้าเราฆ่ามันเราก็จะได้ แต่ว่าศัตรูต้องเป็นศัตรูที่ถือตะกร้าไข่นะครับ งั้นเดี๋ยวเราลองกดดูไหม เพนนำไปเลย ไปเปิดดูกัน โอเค เรามาเข้ามาในเกมละ เดี๋ยวเราต้องลองตามหาไอ้พวกถือตะกร้า เดี๋ยวเราได้ปุ๊บฆ่ามันทิ้งออกเกมไปหาเรลิโอเลย ใครมันจะถือตะกร้าให้เราวะ ยังไม่เจอตัวมีไข่เลยสักตัวหนึ่ง What the fuck ไอ้พวกนี้มันถือไข่ป่าวะ <laughs> เอ้ยนี่ไง โอเค ตัวถือไข่ก็จะประมาณนี้ครับ มันจะมีตะกร้าอยู่ด้านหลังน่ารักมาก โอเค เดี๋ยวเราฆ่าเสร็จเราออกเกมไปหาเรลิโอสุดที่รักเลย อึ๊บได้ flower egg นะครับ แล้วก็ไปดูข้างนอกกันดีกว่า โอเค ไอเทมมีอันหนึ่ง ก็คือ flower egg มันเป็นยังไง จะบอกว่าเป็น portal อ่ะ ไม่ใช่ นี่ไงทุกคน flower egg มันจะได้อันนี้มาแต่เรามัน can I believe the egg meter 15 point ก็คืออันนี้คือได้มา 15 สามารถไปแล้วไปยังไง egg meter egg meter area ปะ summon เดี๋ยวลองเราไป play ใช่ไหม แล้วก็จะมีตรงกลาง โอเค สรุปก็คือยังไม่รู้ว่าไอเรลิโอมันอยู่ส่วนไหนของโลก แต่ว่าเราก็รู้แล้วว่าไข่เป็นยังไงนะครับ ก็ เอ้ย นี่ไงเจอละเรลิโอ egg meter ก็คือเราต้อง โอเค เราต้องเก็บให้ครบประมาณ10,000 อัน เพื่อจะได้ไข่ของไข่ลับมาหนึ่ง แล้วก็จะไม่แน่ใจว่าจะรอเปิดอันไหนก็ โอเค ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็ผมก็ต้องไปตามหาเก็บให้ได้ก่อน ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย